เฮ้ย สามีมาแกล้งหลับ นี่ นายไม่ได้เป็นหุ่นเหรอแล้วหมายความว่ายังไงอะ
แผนเราจะสำเร็จไหม
แน่นอนแต่ตอน
นั่นไง
เฮ้ยไข่มุก ไข่มุกไข่มุกเป็นอะไรหรือเปล่า
ไข่มุกไข่มุกไม่สบายหรือเปล่าอ่ะไหวไหมอะไข่มุก
ไหวหรือเปล่า เบเบ้ <laughs> ที่รักดูสิอีไข่มุกเนี่ยมันสลบไปแล้ว เรียบร้อย
ที่รักแล้วนี่แม่บ้านที่รักหายไปไหนอะหนูคอแห้งเรียกมันมาเสิร์ฟน้ำให้เราหน่อยสิ
แม่บ้านพี่มันลาคลอดอะดิ เฮ้ยแพท แกนั่นแหละมานี่ดิ
ครับคุณกัน
ไปเอาน้ำมาเสิร์ฟพวกฉันที
ผมเป็นคนขับรถนะครับไม่ใช่คนใช้
นี่ จะไปไม่ไปจะให้พวกฉันไล่แกออก
ไปก็ได้ครับ
เดี๋ยว ไปซื้อของมาเตรียมฉลองให้ฉันเย็นนี้ด้วยนะ อะไรแพงๆเนี่ยเอามาให้หมดเลย แล้วฉันก็ขอไวน์แพงๆขวดหนึ่งเอาที่แพงที่สุดเท่าที่แกจะมีปัญญา
ซื้อของเตรียมฉลอง เนื่องในโอกาสอะไรครับ
เสือกเป็นแค่คนขับรถเจ้านายสั่งให้ทำอะไรก็ทำไปสิ
เดี๋ยวนะครับ แต่คุณไม่ใช่เจ้านายผมนะครับ
กันแกดูมันพูดสิแกดูมันพูดมันปากดีนักนะ
ใจเย็นสิที่รัก เนี่ยแพทริกแกจำใส่สมองอันน้อยนิดของแกไว้ด้วยนะเว้ยว่าต่อไปนี้เนี่ยเจ้านายของแกคือฉันกับคุณซี ส่วนอีไข่มุกเนี่ยอีกสักพักมันก็คงไม่ได้อยู่ในบ้านหลังนี้แล้วแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยแกต้องเชื่อฟัง แล้วก็ไปทำตามที่คุณซีเขาสั่ง
ได้ครับ ไวน์ที่แพงที่สุดเหรอครับ จัดให้
ในที่สุดเราก็ได้อยู่ด้วยกันแบบเปิดเผยสักทีแถมบ้านหลังใหญ่แล้วก็สมบัติทั้งหมดก็จะเป็นของเรา แต่ พี่แน่ใจนะว่าไข่มุกจะไม่ตื่นขึ้นมาซะก่อนอะ
แน่ซะยิ่งกว่าแน่ซะอีก เพราะไอ้สิ่งที่พี่ผสมลงไปในแก้วให้มันกินเนี่ย ของดีอย่างนี้เลยนะ ยังไงเนี่ยมันก็ไม่มีทางตื่นมาทำลายแผนของเราแน่นอน และของที่เราต้องการทุกอย่างเนี่ย มันก็จะเป็นของเราไง
แหมเรื่องชั่วเนี่ยเก่งจังเลยนะคะ
พี่รู้ พี่มันเลว
พี่มันเลวไงคะหนูเลยชอบ
ขอโทษนะครับ
มึงอีกแล้วนะไอ้ขี้เสือก
อ้าว ก็คุณบอกให้ผมเอาไวน์ที่ดีที่สุดมาให้คุณไม่ใช่เหรอครับนี่ไง
เอามานี่ มึงจะยืนทำไมฮะใส่หัวไปดิ
ครับ
ที่รักเขาพูดตรงๆเลยนะเขาเหม็นขี้หน้าคนขับรถคนนี้อ่ะ
ใจเย็นสิที่รักเดี๋ยวไว้ถ้าเราได้โฉนดบ้านหลังนี้เมื่อไหร่เนี่ยเราค่อยไล่มันออกตอนนั้นก็ยังไม่สายนี่ ตอนนี้ก็เก็บมันไว้รองมือรองเท้าไปก่อนก็ได้นี่
แล้วถ้าวันหนึ่งมันฟ้องไอ้ไข่มุกขึ้นมา
ก็ถ้ามันปากโป้งขนาดนั้นเนี่ยเราก็จัดการมันตอนนั้นก็ได้นี่ มันก็แค่คนขับรถหน้าโง่คนหนึ่งนะไม่เป็นไรหรอก
ก็จริงค่ะ งั้นชนก่อนเริ่มแผนการ
อยู่ไหนวะ เอามาฝั่งนี้กัน ซ่อนไว้ไหนวะ
หาอะไรอยู่เหรอ
ก็หาของ ไข่มุก ปืนมาได้ไงวะเนี่ย
พี่กันไหนพี่กันว่าของดีไงทำไมมันเปิดเราขนาดนี้อ่ะเรายังไม่ได้สมบัติเลยนะทำไงดีอะพี่ทำไงดี
เงียบ
ทำไมอ่ะทำไมพวกแกถึงกล้าทำฉันแบบนี้คนหนึ่งเขาสามีฉันรักมาก ส่วนอีกคนเนี่ยก็เป็นเพื่อนสนิทที่ฉันไว้ใจ ทำไมพวกแกถึงกล้าทำเรื่องเลวทรามแบบนี้ได้ฮะ
โอเค ในแผนก็แตกแล้ว นี่ไข่มุกฉันจะบอกอะไรให้แกฟังนะเว้ย ฉันเนี่ยโคตรเบื่อแกเลยเบื่อที่แกเป็นคนดีเรียบร้อยเพียบพร้อมไปซะทุกอย่างเนี่ยอยู่ด้วยแล้วโคตรหมดอารมณ์เลยวะ แตกต่างจากซี ทั้งสวยทั้งแซ่บ มีอะไรให้ตื่นเต้นตลอดเวลา
ทีนี้ก็ได้รู้ความจริงทั้งหมดแล้วใช่ปะแกรีบบอกมาได้แล้วว่าเอาสมบัติไปซ่อนไว้ที่ไหน
ไม่บอก และพวกแกสองคนก็จะไม่มีทางได้สมบัติฉันแม้แต่ชิ้นเดียว ฉันจะโทรแจ้งตำรวจให้มันลากตัวพวกแกเข้าคุกให้หมดเลย
คุกอะแกคิดว่าแกจะทำอะไรพวกเราได้แกเองก็แค่ผู้หญิงตัวคนเดียว
ใครว่าคุณไข่มุกตัวคนเดียวแล้วครับ ผมอยู่นี่อีกคน
มึงนี่มันขี้เสือกตลอดเวลาจริงๆเลยนะ ขอสักทีเถอะ
ซี ซีเป็นไรอะ
พวกเขาเป็นอะไรอ่ะ ฝีมือนายเหรอ
ฝีมือของดีของเขาต่างหากนะครับ เป็นไงล่ะ เจอของแท้ ให้ทุกแก่ท่าน ทุกนั้นก็ต้องถึงตัว แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ ก็แค่ยาล้มช้างอะสลบยาว แล้วก็ผมโทรแจ้งตำรวจให้แล้วนะครับ
ขอบใจนะ
จริงๆ ผมเห็นเหตุการณ์ที่คุณกันเล่นชู้บ่อยมากเลยนะครับ ตอนแรกอะผมก็ไม่อยากเข้าไปยุ่งหรอก แต่ว่าคุณไข่มุกอะคือเจ้านายที่ดีที่สุดของผม ผมก็ต้องปกป้องเจ้านายผมสิครับ คุณผู้หญิง
ฉันขอบใจนายมากเลยนะ ขอบใจจริงๆ